ลูก
นี่ก็ตัวใหญ่นี่ก็
เออ เอาก่อนเอาปลาม้าก่อน
ปลาได้แหละปลา
ทำไมมันเป็นหนักๆอ่ะ
มาครับมา
โอ้ยวัดทัน ครับวันนี้ก็มาแพพี่แดงครับ แพพี่แดงปากแม่น้ำ
โอ้
ปากแม่น้ำน้อย
ขี้ด้วย
ครับ วันนี้ผมอยากได้ปลาม้าครับผมมาลาปลาม้าปลาม้าอย่างเดียวครับ แล้วก็สปิวมานั่งตกปลาเล่น มาสองคนครับ กับมิสเตอร์เปิ้ลเดิมครับ กุ้งร้อยหนึ่งครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทีมงานสายตก
ไม่น่านอนอยู่
ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก อ้าวปลาตัวแรกครับ แต่เป็นปลาเนี่ยครับ
สว่างตัวแรกครับ ดูแล้วน่าจะเป็นสว่าง
ปลาหรือสวะ
แม่งมากี่คันวะน่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะถ่ายนั่นก่อน เฮ้ยเปิ้ลตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาก่อนเอาของกูก่อนกูจะถ่ายลูก
อยู่ไหม ที่ผ่านนี่ก็ตัวใหญ่
เออตัวนั้นก่อนลูก
ลูกนี่ก็ตัวใหญ่ลูกก็ตัวใหญ่
เออ เอาก่อนเอาปลาม้าก่อน
ปลานั่นแหละปลานั่นแหละ
เออเอาปลาม้าก่อน
ที่ตักอยู่นู่นที่ตักอยู่นู่น
เอออันอันนี้ค่อยว่ากัน เออแป๊บหนึ่ง ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเอาปลาม้าก่อนเอาปลาม้าก่อน ดูอยู่ดูอยู่
เออมันทำไมวิ่งขึ้นบนใหญ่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 
ก็บอกตัวใหญ่
ใหญ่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 
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยคันคัน
พันหักพันหักเฮ้ยสองมีมีสามโลมีสามโลใจเย็นใจเย็น
มาแล้
เฮ้ย
วตัวแรกครับผม เอาไปคันนั้น
เหี้ยปลาหลุดไปแล้วมั้ง
เออยังอยู่นั่นแหละกดอยู่นั่นแหละ
เอาไม่ได้
ระหว่างปลาขาวกับปลาม้ามึงจะเอาปลาอะไร
ไหวหรือเปล่าพี่
สู้เหรอ
สู้เลย
ไม่สู้
เลย
มึงลากอะไรมา
ไหวว่ะ
ไม่ไหวอะหมุนติ้วๆอย่างเงี้ย
เนี่ย
คมเปล่า
ไหวอยู่เนี่ย
ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยกไง
สามคันเลยนะน่ะพันอยู่นะ มาด้วยเนี่ยเอาดิ
โอ้ตาย <laughs> ว่าทำไมลากไม่มา เอาปลาม้าออกก่อน โอ้เสียงปลาม้าร้องครับ
เดี๋ยวขาด
เดี๋ยวดิ โอ้กลัว แป๊บนึง เอามามามาตักนะ
ตักกับปลาก่อน สายค่อยว่ากัน อ่ะ อ่ะเอานี่อ่ะ
อืม
ยกปลาขึ้นมา ยกปลาเอาแค่ตัวปลามา
สายอยู่ครับสายอยู่ครับ
ดึงเลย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 ขาดเข้ามา
ตึงเลยครับ แป๊บนึงดิ
อ๋อ
เอานี่ตัดปากโอ้ยตะขอนิดเดียว <laughs> ตะขอตัวเดียวเออ จัดการโลดบัตรนี่ <laughs> วางเบ็ดไก่กันหลายสมน่ะ หวังว่างเยอะแยะ ครับสายอยู่สายใหญ่อยู่ครับ นะครับทีเดียวครับพร้อมกันเลยครับ ของแท้ของแท้ตัวแรกมาแล้วปลาม้าผม ไซส์ประมาณสามโลครับ ไซส์ประมาณสองโล ไม่รู้ ประมาณสองโลครับ เป็นไงอ่ะตะขอสองตัวเต็มปากเลยนะ ไม่มีหลุด <laughs>
ไอ้ผมไม่หรอก
ทำไมมันเป็นหนักๆอ่ะ
ติดขัดรถมันเพิ่งหลุด
ตักไหมตัวใหญ่
ตักก็ดีนะเบ็ดตัวนิดเดียว มันสามตัว เร็ว
<laughs> อุปสรรคเหี้ยอะไรอีกนะ
ไปแล้วเร็วๆ แพ้ข้ามใต้แพ้
ยกยกยก
ข้ามใต้แพ้
ยกดิโห ยกดิดู
เอาเอายัง
กูจะเห็นไหมเนี่ย
เอาดิ
โอ้
เฮ้ยนี่ตะกาก
อันนี้ไซส์ประมาณสองโลครับ
ตะโกกตะโกกตะโกก
เฮ้ยตะกาก หางหางขาวหางขาว
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตะโกกตะกากไม่น่าจะมีหน้าเนี้ย
เมื่อกี้หางดำตัวนี้หางขาว
ถามลุงดิมันมีไหมตะกากอะที่นี่
เนี่ยหางขาวหางแดงเห็นไหมเนี่ยปลายแดงเห็นไหม ตัวเมื่อกี้ดำ ไม่เหมือนกัน
ไม่เกี่ยวนอกปากไอ้เหี้ย ดีนะโดนกาม
พอโดนจุดเหนียวนะครับบ่ายแล้ว
อืม
บ่ายแล้วมีปลามีปลา ลูกปลาอีกแล้วครับให้ตรงให้ตัก
ไม่มีปลาเลยวะ
ไอพรมอีกกลัว
มันกิน ผมก็ว่าไอ้ผมอีโกก
โกกครับโกกมาแล้วครับ
กินแปลกๆตักนี่ เอาตักปลากระโดดออกอีก
แล้วมึง มึงจะยกออกทำไมไม่ปลากระโดดออกแล้วมึงยกออก
ไอ้ปลากระโดดออกไปดูในกล้องได้เลย
มันเข้าแล้วแล้วมึงยกออกก็เห็นอยู่
ปลายังไม่ปลามันเข้าแล้วแล้วมันกระโดดออกอ่ะ
โอ้ย ใส่สองขีดสามขีด
เอาดิ
อืม
อุ้ย
ครับเมื่อกี้โยนปลาทิ้งเมื่อปลามาตัวนี้ไซส์ประมาณครึ่งโลครับ ครึ่งโลได้อยู่ สองตัวแล้วครับปลามาผม
ไม่ใช่
<laughs> ล่องเดียวกันเลย
ปลาให้ปลาขึ้นมาแล้วก็จะติด
เฮ้ยหลุด หลุด
ปลาหลุด
ไม่หลุดออกจากอันนี้
นี่แน่เลยเนี่ยพันกันแน่เลย
อันเดียวกันแน่เลย ชัดเลย
ไอ้ชาร์จปลาคนละตัว
มีปลา มีปลา
เนี่ยปลาคนละตัวเนี่ยเฮ้ยยกดิยกมาดิเฮ้ย
<laughs> มีตัว หลุดด้วยหลุดด้วยเมื่อกี้มันติดร่อง
เฮ้ยมันกดมามาไงวะ
เฮ้ย ปรากฏ <laughs> มาแปลกเว้ย <laughs> อยากได้ไม่ใช่เหรอ เออ
เออมาไงวะ
<laughs> อ่ามาสองตัวครับปรากฏตัวหนึ่งครับ ไซส์สวยอยู่ครับปรากฏ เดี๋ยวนี้จับกดโชว์ดิ พอดีเลยหมกกับปลาขยง <laughs> ไซส์สวยอยู่ครับสามขีด
เนี่ยถามหาอยู่พอดีเลย
สามขีด
ถามหาพอดีเลย ตบบ้องหูมัน
เนี่ยเนี่ย ไอ้ไอ้เนี่ยมันติดร่อง ไอ้เหี้ย ครับอ่าได้ตัวครับ
ไปใหญ่ต้องไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ ตายตายเนี่ยตักนี่เร็วๆไปใหญ่ตักเร็ว ตักตรงไหน
ข้างบนไง ใหญ่เท่าไหร่วะเท่าเดิมอ่ะ
ตักฝั่งนี้ไม่ตักเลยฝั่งโน้น เฮ้ยใหญ่เลยนะ ไอ้ผมโอ้ยเหี้ย
เท่าเดิมอ่ะไอ้เหี้ยเล็กกว่าเดิมอีก
เอาจับจับจับนี่อีกตัวหนึ่งเร็วๆนี่อีกตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวครับอีกตัว
เอาพี่ตักมานี่ตัวนี้ตัวใหญ่
เท่าเดิมนั่นแหละโอ้
เฮ้ยใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่ จริง
ปลดตัวนี้กัน
ไม่เล่นไม่ได้เล่นเร็ว เร็ว
มีสองตะขอตัวเนี้ย ยกเลย
เฮ้ย ดูดิตัวนี้ตัวโลเร็วๆดึงขาดไปแล้ว
ยกดีๆดิโธ่
เฮ้ย
เออก็ยกให้มัน แหมมาเป็นฝูงแล้วเด็กคันหนึ่ง
เฮ้ยไม่กินวะขนาดนั้น
คันหนึ่งยังไม่เข้า นับสองตัวครับตะโกกล้วนๆครับ สองตัวโลครับ จับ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  มานครับมานครับไม่ได้มาน
จริงๆแล้วมันหลอกด่าพ่อ
นะครับหัวเชื้อ หัวเชื้อเนี่ยครับหัวเชื้อออฟออฟอะไรเนี่ยไม่รู้ครับ กลิ่นซากุระเนี่ยนะครับ เอาเรื่องครับปลาตะโกก
เรื่องเหมือนที่ควายครับ
กินซากุระมันไม่ใช่หัวเชื้อ มันยากันยุง <laughs> ก็นึกว่าหัวเชื้อ
เขาไปซื้อมาใช้นะยี่ห้อนี้ครับ
<laughs> หอมครับหอม ตัวที่สามครับ สบายใจครับ ตัวที่สามไซส์ประมาณสามขีดเหมือนเดิมครับ โอ้โหมึงลากออกอย่างนั้นเลย อันนั้นเขาเรียกลากไส้ <laughs> มันออกมาทั้งไส้เลย ครับ มาตัวที่สาม ไซส์นี้แหละมั้งที่มันกัด กัดหัวกุ้งไป พอแล้ว ไม่ตายหรอก ครับคันกุ้งครับ คันกุ้งผมครับ ไอ้มาฉลาดใส่กับฝ่ามือครับ เอาวางปลาไม่ทันครับ ไอ้นี่เอาอีกแล้วครับ ไซส์ประมาณโล <laughs> มาแล้ว
หมาครับหมากลางคืน
ไซส์ประมาณโลนึงครับตัวนี้ นี่ก็สี่ทุ่มแล้วครับ น้ำไหลแรงสวะไม้เรื่อยครับ เริ่มจะ ท้อถอยกันแล้วครับ อยากกลับแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกได้
เอา ครับกลับแล้วครับ มาดูผลงานกัน
โลได้ครับ เอื้อ
หวังดี เนี่ยครับปลารวมวันนี้ตกแค่ช่วงเช้ากลางคืนผักกวนนะครับผักกวนไม่ไหว อ่านี่ก็
เดี๋ยวเราจะ ดูปลา มีปลาอะไรบ้างนี่
นี่ก็เที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
รายงานก่อนมีปลาอะไรบ้าง
อันนี้ก็ได้นะครับหลากหลายปลา มีปลาม้าสี่ตะโกกแปด สายยูสอง แล้วก็ปลากระทิงหนึ่งครับแล้วก็มี
ปลากดปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตองปล่อยครับปล่อยตองปล่อย
ครับ เดี๋ยวตองปล่อยครับ
ไม่ตายปล่อย
เดี๋ยวดูดูก่อนค่อยแข็งแรงว่า
ผลงาน ปล่อยไปส่วนหนึ่งครับ ประมาณสิบโลครับรวมกันน้ำหนัก ได้อยู่ครับ